ขอเจริญพรแก่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้อาตมาภาพพระอินสมธรรมรังสีวัดช่างทอง จันได้เทศนาธรรมชื่อว่าขันธสังยุตสังยุตตนิกายผูกถ้วนสิบ เจ็ดเป็นอันดับต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอ วะเมสุตังเอกังสามายังภังกวาสวัตติยังวิหารติเจตวันเนอนาถาปิณฑิกาสะอาลาเม ตันตระโคภังกวาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ลำดับธรรมเทศนามาในคัสสนิยาวะมาสีมาปันนาสังกาแห่งขันธสังยุตอันมีในขันธวัคสังยุตตานิกาย ฮือพุทธบริษัทตั้งหลายได้ยินได้ฟังเป็นเครื่องผาดับปัญญาปารมียังฮือเสื่อมเสื่อมบ่ฮือเสื่อมโซน ยังกุศลส่วนธรรมเผาปัสสาวนาไม่แต่ใสดังจังได้เทศนาตามบากันทาพระบาลีอาสัตตสูตรว่า เอวะเมโสตังดังนี้เป็นต้นความว่าข้าพระเจ้าตนเจออนันตาหากได้สดับรับฟังมาว่าโสภังกวา อันว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่สำราญอินอิยาบถบ่เศร้านาเจตวันนาอารามอาวิหารอันเป็นอารามของนายอนาถาปิณฑิกาสาเศรษฐี เขตพันนากรสาวัตถีเมืองใหญ่คนตั้งหลายใจใส่ปฏิปตาในกาลนั้นนาภัตตาทากาตาเจ้าก็เรียกหาเจ้าภิกขุตั้งหลาย มาพร้อมกันแล้วตาทากาตาตนแก้วก็เทศนาว่าภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายอันว่าผู้กาลาตั้งหลายผู้บดได้ สดับรับฟังมาแล้วยอมบ่รู้แจ้งสัตตามความเป็นจริงยังคุณกันว่าความสุขสำราญโทษคือคือความป่าภาคจากปัญจขันธ์ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณส่วนพระอริยสาวกาผู้ใดสดับมาแล้วย่อมรู้แจ้งตามความเป็นจริงยังคุณและโทษ ดังได้กล่าวมาคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดังนี้เสียงเนื้อความในอาสาตาสูตรตอนนี้ดีลี ลำดับนี้จักได้เทศนาเนื้อความในสุสมุตตยสูตรความว่าในกาลสมัยหนึ่งพังกวาอันว่าพระพุทธเจ้า ก็สเทสำราญโบสอยู่ณเจตวันมหาวิหารอันเป็นอารามของท่านอนาถาเป็นเดกาสาเศรษฐี เขตพันนากรสาวัตถีกรในกาลครั้งนั้นดีลีพระมุนีตถาคตเจ้าก็ตรัสเรียกหายังเจ้าภิกขุทั้งหลายว่า ดูลาภิกขุทั้งหลายผู้กลาผู้บทได้สดับรับฟังมาแล้วยอมบ่รู้แจ้งสัตตามความเป็นจริงยังความเกิดขึ้นความดับคุณและโทษและความปัดผากจากปัญจขันธ์คือโลก เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณส่วนพระอริยสาวกะผู้ใดสดับแล้วยอมรู้แจ้งสัตตามความเป็นจริง ยังความเกิดขึ้นความรับคุณและโทษและความปัดภาคจากปัญจขันธ์เราเล่นนี้แล้วดังนี้ดีลี เสียงเหนือความในสมุตตยสูตรเอานี้ ลำดับนี้จักได้เทศนาในอาลาหันตาสูตรที่หนึ่งต่อไปความว่าในกาลสมัยคือครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็อยู่เจตวันอารามมหาวิหารอารามของท่านอนาถาเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีในกาลนั้น พระตถาคตเรียกหามายังเจ้าภิกขุทั้งหลายมาแล้วก็เทศนาว่าดูลาภิกขุทั้งหลายอันว่าปัญจขันธ์ทั้งห้า คือโลภเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแต่ละอย่างเป็นของบ่เที่ยงสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตา บ่ใจตนตัวสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นควรหันโดยปัญญาโดยจอบตามความเป็นจริงดังนี้ว่าเนตังมะมะนั้นบ่ใจของเรา เนโสหมาสมินั้นบ่เป็นเรานะเมโสอัตตานั้นบ่เป็นตัวตนของเรา ดูลาภิกขุตั้งหลายพระอริยสาวกาผู้ใดสดับแล้วเหมือนหันอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายในโลกเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายยอมมาคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดจิตยอมหลุดพ้นบ่ยึดมันถือมันในปัญจขันธาเมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างโลกว่าหลุดพ้นแล้วและรู้แจ้งสันว่าจาติเสียงเสียแล้วพรหมจาริยะเราอยู่สุดแล้ว กิจจติควรกาตามก็กาตามเส้นแล้วคิดอื่นเพื่อความเป็นดังนี้บ่มีภิกขุทั้งหลายในโลกพระอรหันตาทั้งหลายเป็นผู้เลิกพระเสกว่าอัสสัตตวา ส และปบอันเลิศเมื่อพระตถาคตาเจ้าเทศนาวยากาลนาภาสิตาดังนี้แล้ว พระตถาคตาตนแก้วก็เทศนาเป็นคาถามีข้อความว่าพระอรหันตาทั้งหลายมีความสุดบ่มีความญาณยา และบ่มีความตัญญาณอยากตัดเสียยังอาสามินะมานาว่าเป็นของเราได้ตัดขาดกระทำลาย ขายคือโมหะได้แล้วพระอรหันตาเหล่านั้นจึงบ่มีความหวั่นไหวมีจิตบ่ขุ่นมัวตันเหล่านั้นอันเครื่อง สาตาสีคือตัณหามานะทิฏฐิบ่มาติดแปดปอได้ เป็นผู้ประเสริฐในโลกบ่มีกิเลสภาสาวะวันนาต้านเหล่านั้นกำหนดโลปัญจขันธ์มีสัตตธรรมเจ็ดภาการเป็นที่ไข่จอ และเป็นที่โคจรกวนที่ปุกลาทั้งหลายจะเปิงสักเสริญว่าเป็นสัพพุริสาเป็นพุทธบุตรเป็นพุทธจิโนรตันเหล่านั้นเป็นมหาวีรปุริสะผู้อุดมสมบูรณ์ โดยรัตนาเจ็ดภาการศึกษาแล้วในสิกขาสามภาการละเสียยังความกลัวและความ ขาดได้แล้วย่อมเตียวไปได้ โดยลำดับตันเหล่านี้เป็นมหานาผู้สมบูรณ์โดยองค์สิบประการมีจิตตั้งมั่นแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก ท่านเหล่านี้บ่มีความตยานอยากอสิขญาณได้บังเกิดแก่ท่านเหล่านั้นแล้วท่านเหล่านั้นมีร่างกายเป็นเครื่องโซ่ ตั้งหลายบ่ได้อาศัยผู้อื่นในกุณที่เป็นแก่นสารแห่งพรหมจริยาตันเหล่านั้นบ่หวั่นไหวในเพราะส่วนแห่งมานะหลุดพ้นจากภพใหม่ ถึงอรหันตภูมิแล้วจะนะเสแล้วในโลกา ท่านเหล่านั้นบ่มีความเพลิดเพลินอยู่ในส่วนเบื้องบนเบื้องขวางเบื้องต่ำท่านเหล่านี้เป็นพุทธบุปผปุกขละผู้ยอดยิ่งในโลก ย่อมบรรลุสีหนาฏดังดังนี้ดินเอก็เสียงเนื้อความในอาละอันตาสูตรที่หนึ่งเพียงเท่านี้แต่ดีเล ลำดับนี้จักได้เทศนาอาละหันตสูตรนี้สองต่อไปความว่าสมัยยานหนึ่งพระตถาคตเจ้าอยู่ณพระเจตวันนามหาวิหารอารามของท่านอนาถปิณฑิกสมหาเศรษฐี เขตพระนครราชราช สาวัตถีในกาลครั้งนั้นพระตถาคตเจ้าก็เรียกยังเจ้าภิกขุทั้งหลายมาพร้อมกันแล้วพระตนแก้วก็เทศนาว่า โดลาภิกขุทั้งหลายอันว่าปัญจขันธ์คือโลกเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณตั้งห้ากองนี้แต่ละกองบ่เที่ยงสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา บ่ใช่ตัวตนสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นควรหันโดยปัญญาโดยจบความเป็นจริงอย่างนี้ว่า เนตังมามานั้นบ่ใจของเรานะเนโสหะมัสมินั้นบ่เป็นของเรานะเมโสอัตตานั้นบ่เป็นตนตัวของเราดังนี้ ดูลาภิกขุทั้งหลายพระอริยสาวกาผู้ใดสดับแล้ว เมื่อมาหันยังอยู่ดังนี้ย่อมเบื่อหน่ายในโลกเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเมื่อเบื่อหน่ายยอมคลายความกำหนัดพอคลายความกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วจากอาสวะกิเลสทั้งปวงย่อมรู้แจ้งสัตวาจาติเสียงแล้วพรหมจริยะอยู่สุดแล้ว กิจที่ควรกระทำก็กระทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ความเป็นอย่างนี้บ่มีแล้วดูลาภิกขุทั้งหลายในโลกพระอรหันต์เป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐกว่า สัตวาสและภพอันเลิศดังนี้ก็เสียงเนื้อความในอรหันตที่สองเพียงเท่านี้แต่ดีลี ลำดับนี้จักได้เทศนาในสีหสูตรต่อไปความว่าพระตถาคตเจ้าประทับประทับอยู่ณเจตวันมหาวิหาร อารามของนายอนาถาปิณฑิกาสาสิทธิเขตพนครสาวัตถี ก็ในกาลนั้นพระสาวัณสัทธาตนเป็นเก้าเงาแก่สาวกา ก็เรียกหามายังภิกขุทั้งหลายมาพร้อมกันแล้วศรัทธาตนพันแผ้วก็เทศนาวัดดุลาภิกขุทั้งหลายอันว่า พญาสีหามิกาลาเวลาเย็นจักออกจากที่พักอาศัยก็เหยียดกายแล้ว ก็เลียวพอยังเตสะต่างสิ่งแล้วก็บรรลือเสียงตีเปิงกลัว สามครั้งนั้นแล้วก็ออกเตียวไปหาอาพาน พวกสัตว์ดีละสารทุกหมู่เราได้ยินเสียงพญาราชสีห์ร้องคางมีกองป่าสัตว์ทั้งหลายต่างก็กลัวตาย สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ลูกก็หนีเขาโล บางตัวก็หนีเขาลูติปะอาสติอาสไลน้ำก็ดำน้ำที่อาสไลในป่าก็หนีเข้าป่าหมูนกทั้งหลายก็บินขึ้นสู่อากาศพระ ไปหนีไปเพราะความกลัวตายแม้นว่าพญาจ้างของพระมหากษัตริยาอันโพ และผูกมาด้วยเชือกเหล็กและ หนังอันมันคงดีก็ยังสลัดหนีไป กัวโจรมุไหลออกอันว่าพญาราชสีมีฤทธีและสกาดนุภาพ ใหญ่กว่าสัตว์ทั้งหลายเช่นนี้ภิกขุทั้งหลายถึงเราตถาคตะก็ดังได้เดียวกัน ในเมื่อเราตถาคตะผู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าสมบูรณ์โดยวิชาและจรณะเป็นผู้ไปดีแล้ว โลแจงยังโลกเป็นสารถีฝึกหัดปุกละที่ควรฝึกบ่มีสารถีในจะยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานเป็นผู้จำแนกแจกจ่ายยังธรรมอุปติบังเกิดขึ้นในโลกเราตถาคตะเทศนาธรรมอย่างนี้ โลกเกิดขึ้นอย่างนี้โลกดับอย่างนี้อย่างนี้เวทนาเวทนาเกิดขึ้นอย่างนี้เวทนาดับอย่างนี้อย่างนี้สัญญา สัญญาเกิดอย่างนี้สัญญาดับอย่างนี้อย่างนี้สังขารสังขารเกิดอย่างนี้สังขารดับอย่างนี้อย่างนี้วิญญาณวิญญาณเกิดขึ้นอย่างนี้ วิญญาณดับอย่างนี้ดูลาภิกขุทั้งหลายถึงว่าเทวดาทั้งหลายมีอายุยืน มีวันนามีความสุขทะลงอยู่ได้นานในวิมานชั้นสูงเทวดาเหล่านั้นได้สดับธรรมเทศนาของตถาคตเจ้าแล้ว ต่างก็มีความกลัวตาย สังเวชสลดใจเกิดความสะดุ้งกล่าวขึ้นว่าท่านทั้งหลายได้ยินมาว่าเราทั้งหลายเป็นผู้บ่เที่ยงเป็นผู้บ่ยั่งยืนเป็นผู้บ่แน่นอน เราทั้งหลายปากันเข้าใจว่าเราเป็นผู้ยั่งยืนเป็นผู้แน่นอนเราทั้งหลายบ่เที่ยงบ่ยั่งยืนบ่แน่นอนเป็นผู้นับเนื่องด้วยกายนี้ดังติดดังนี้แต่ดีนี้ ดูลาภิกขุทั้งหลายเราตถาคตาผู้มีฤทธิ สกานุภาพยิ่งใหญ่กว่าโลกกับตั้งเทวโลกดังนี้แลเมื่อพระตถาคตาเจ้าเทศนาไวยากรณภาสิตา ดังนี้แลจึงได้เทศนาต่อไปมีใจความว่าในเมื่อพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาหาปุกลาผู้ใดเสมอเหมือนบ่ได้ ถ้าละรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วก็ได้ ภากาธรรมจักคือว่าความดับแห่งกายตนความเกิดพร้อมเพียงกายตนและ อาทางกิมมักอันผาเสริฐอันยังโมสัตหือถึงความสลัดตุกตุกแก่โลก กับทั้งเทวโลกแล้วถึงเทวดาทั้งหลายผู้มีอายุยืนมีวันมียศมีศักดิ์ยังเป็นผู้กลัวถึงความสะดุ้งตกใจว่า ท่านผู้จำเริญทั้งหลายได้ยินมาว่าพวกเราบ่เที่ยงมาบ่ ล่วงพ้นกายตัวไปได้ดังนี้เหมือนดังโมมาเริ่ม โมมาลืกาตายังสะดุ้งกลัวต่อพญาราชสีสนั้นเพราะว่าเทวดาเหล่านั้น ได้สดับรับฟังของพระอรหันตะผู้มีจิตอันหลุดพ้นจากความถือมั่นอยู่มั่นคงดังนี้ก็เสียงเนื้อความใน สีหาสูตรเพียงเท่านี้แต่ดีเล เทศนาในคาสัจจนิยาวักมาสีมะปนาสกะแห่งขันธายะฉันทสังยุตอันมีมาในขันธวัคสังยุตตนิกาย สาลองสันธาพดาปัญญาปารมีแก่พุทธบริษัททั้งหลายนิธิตังก็บังคมสมเลสเด็จ